สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการใช้ iMacro กันเนาะ หน้าต่าง iMacro จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราปิดก็จะหายไป แต่ว่าเวลาที่จะเรียกหน้าต่าง iMacro ก็คลิกที่ฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ หน้าต่างก็จะดีดมา ทีนี้เราไปหาเว็บประกาศมาแล้วเราก็ทำ bookmark ไว้เนาะ เดี๋ยวไปเลือกดูว่า bookmark เราอยู่ที่ไหน Test แล้วก็ Open ทีนี้ก็จะขึ้น bookmark มาที่เราเลือกไว้ เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวเริ่มทำทีละเว็บ วิธีการก็คือเปิด Excel ขึ้นมา พอเปิด Excel ขึ้นมา A B C D นี้คอลัมน์เนาะ 1 2 3 นี่คือ loop A แทน อะไรที่เราจะใส่ลงไป A แทนหัวข้อประกาศ หัวข้อ ประกาศ อะไรที่เราใส่ลงไปใน Excel ถึงหมายว่าตัวนั้นน่ะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
เป็นไรทำไมมันเปิดสามอันไม่ได้มันรวมกันแล้ว
หลักๆการเปลี่ยนแปลงก็จะมีหัวข้อประกาศ แล้วก็ข้อความหรือรายละเอียดประกาศเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย A หัวข้อเนาะ B เป็นรายละเอียด B รายละเอียด B เวลาทำเนี่ยเรียงลงมาเลยนะคะ ถ้าหัวข้อประกาศ สถานที่เราไม่ใส่ Excel เราก็ผ่านไป หัวข้อเราใส่ ราคาถ้าเราจะใส่เราก็ใส่ต่อตรง C อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าราคาเราไม่ใส่ แต่อีเมลเราจะใส่เผื่อวันหน้าเรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงอีเมล แล้วก็อีเมลไปเลยค่ะ เมล ลูปหนึ่งเราใส่ หัวข้อรายละเอียดแล้วก็เมลอะไรก็ว่าไปเนาะที่เราจะเปลี่ยน
อันนี้ชื่อเดียวกันหรือเปล่าชื่อเดียวกัน
ส่วนลูปที่ 2 เราจะใส่
อันนี้อยู่ใน
รายละเอียดก็คือหัวข้ออย่างเทสเนี้ย
ไฟล์นี้หรือเปล่า
หัวข้อประกาศเราใส่คำว่า
อ๋อต้องอยู่ในนี้ใช่ไหม อ๋อ
ขายบันได
นี่ไงว่าอยู่ผมก็ว่าอยู่
ขายบันได
ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเลยจะถาม
แล้วก็ ในรายละเอียดเราบอกว่า ขายบันได 7ขายบันได7ขั้น อีเมลเราก็คือ
เดี๋ยว
warunee
ลบออก ลบไม่ได้เหรอ เอา
ลบทำไมยังไม่ได้ลบดิ
2442@gmail.com เหมือนเราใส่3อย่างเนี่ยเนาะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เลื่อนออกไป
ไม่ได้ลงเหรอ
ไม่ได้ลบแล้ว
เอ้าไม่ได้รวมกันเหรอ
ไม่ได้เอาไปใส่แต่ mix master แต่ว่า mix ย่อย
ลูปที่ 3เราใส่โค้ดหลอกนะคะ
เอ้า
โค้ดหลอกก็เลือกเลยนะคะ
ไม่ได้ลบคือ
เอาเหรอ
ถ้าเราอยู่คอลัมน์ A ใส่ A Z
ลบเฉพาะไอ้
เอาเหรอ
ก๊อปมาเฉย
แล้วก็ 1
อ๋อเหรอนึกว่าลบ
B ก็เป็น
ต้องทำใหม่
B Z
ไม่ต้องทำใหม่หรอกก็ copy มาวาง
2
เฮ้ย
ส่วน male อยู่ที่
แล้ว
C ก็เป็น C Z
add ใช่ไหมทำอะไรนะถ้าเกิดจะบอกว่าเปิดอันใหม่อ่ะ
3 ส่วน loop ที่ 4 loop ที่
นี่เหรอ
4 เราใส่โค้ดจริง
แล้ว
โค้ดจริงตัวนี้ก็เป็นโค้ด
ไม่เคยทำแล้ว
เอาแล้วเมื่อกี้ที่
HTML นะคะก็คือ
มีขึ้นมาทำไงไปทำแบบนี้เพิ่มใหม่อันนึง
ปีกาปีกา ตกใจ
คือมันต้องปกติต้องทำใหม่เนาะ
COL ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ 1 ปีกาปิด ปีกาปิด
ไม่ใช่ ตอนที่พี่ทำนี้กับอยากจะรู้ว่า
loop ที่ 4 คอลัมน์ B
พี่เปิด new พี่เปิดอะไร
ก็ copy เลยค่ะ
ไม่ได้เปิด new เหรอไอตัวมิก
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเวลา
Ctrl วาง แล้วก็เปลี่ยนจาก 2
record เวลา record นี่คือ rec ไปเลย
เป็น 3
ปกติมันไม่มีเนาะ
ทีนี้มาคลิกที่เมล
อ๋อไม่มีพี่ก็ record ขึ้นมาใช่ไหม
พอคลิกช่องนี้นะคะตรงนี้ก็พิมพ์ได้ก็
อ๋อ งั้นแสดงว่าก็ record ใช่ไหม
Ctrl V วางลงไป ก็เปลี่ยน
ขอโทษนะพี่ record ใช่ไหม
ลบ 3
อ๋อพี่ record โอเคเข้าใจละ
ทีนี้พอได้ ไฟล์ Excel เรียบร้อยแล้วนะคะให้มาคลิกตรงนี้ค่ะ
พี่ต้องไฟล์ record ขึ้นมาใหม่
แฟ้ม แล้วก็เลือกบันทึกเป็น
ไม่ใช่พี่ record ใช่ไหมหรอหรือว่า
วิธีการบันทึกนะคะเดี๋ยวเราใส่ชื่อก่อน
ไม่ใช่พี่ record ขึ้นมาใหม่เหรอไฟล์อ่ะ
ใส่ชื่อก็บอกคำ
พี่ทำไง
แป๊บนึง
ตัวอย่างแล้วกันเนาะ
โอ้มันไม่มา
TA
อย่างนี้หรือเปล่า
test
ก็กด record ใช่
test test อะไรอะ
แล้วก็ค่อยพิมพ์
test bb
เออเอาก็ได้ใช้ปากกา
test bb
ก็ ได้ผมอยากจะได้ตัวนี้แหละผมอยากได้มานานละ
test bb วางเวลาวางไว้ที่เดสก์ท็อปเลยนะคะ จะได้หาง่ายๆ
ผมกำลังหาอยู่
เปลี่ยนชื่อเป็น test bb แล้ว
รู้ละโอเคขอบคุณมาก
บันทึกเป็นเนี่ยให้เราเลือกเป็นไฟล์
ลองดู
csv comma delimited นะคะ พอได้แล้วบันทึก พอบันทึกให้ตกลง ใช่ แล้วก็ปิดนะคะ ทีนี้มาย่อดูซิ
ไม่
tt test test bb เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ test bb มาแล้ว
ไม่แก้
ทีนี้ใน iMacro เขาไม่อ่านไฟล์ csv ใช่ไหมคะ เขาจะอ่านไฟล์ txt แต่ว่าทำ txt เลยไม่ได้ เราเลยจะต้องทำ
เอ้า
csv ก่อนแล้วก็ค่อยแปลงทีหลัง
พี่ลบไปแล้วอ่ะเอ้า
ไม่
ทีนี้วิธีการแปลง
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาตัวนี้ให้
csv ให้เป็น txt ก็แค่คลิกขวาค่ะ
ไม่เมื่อกี้ก๊อปให้แล้วก็เลยให้ลบตัวนี้เลย
คลิกขวาเลือก edit พอ edit มันจะเป็นขึ้น
เออไม่ได้ ไม่ได้เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ตัวนี้มันมีข้างบน
ไฟล์ขึ้นมาเหมือน Notepad นะคะ ให้เราคลิก
ผมก็เลยเอาอย่าเพิ่งเอาอันนี้ออก
ที่ Save As ค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่พี่
คลิกที่ไฟล์ไปที่ Save As พอ Save As เสร็จนะคะ
มันไม่มีข้างบนพี่มันมีแค่แถบเองมีแค่แถบเอง
ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อชื่อเดิมมาเลยสิ่งที่เรา
ก๊อปแล้วตัวนี้เมื่อกี้นี่ก๊อปให้แล้วไง
เมื่อกี้มันออกไปแล้วพี่
ทำคือเติมจุด แล้วก็
อ๋อนี่ข้างบน
เออข้างบน
txt ค่ะ
วางมันต้องใช้ V
Save as type ไม่ต้องเปลี่ยน ตัวที่ต้องเปลี่ยนก็คือ encoding นี้นะคะ
โอเค ลองดู
เราจะเปลี่ยนเป็น UTF-8 เสร็จแล้วเราก็ save แล้วปิด จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ไฟล์ test bb มาแล้ว เดี๋ยวมาวางคู่กันตรงนี้เนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ คลิกขวา copy ไฟล์ txt ไปใส่ใน data source ค่ะ data source อยู่ไหน มาที่ my จะอยู่ที่ document นะคะ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ iMacro ใครที่ดาวน์โหลด Add-on iMacro มาก็จะมี iMacro เข้ามาอยู่ใน Document ของทุกคนเลย ดับเบิลคลิกเข้าไปซ้ายมือเนี่ยค่ะคือ Data Source ดับเบิลคลิกแล้วก็ Ctrl V วางไฟล์ txt ลงไป เสร็จแล้วเราก็ปิดค่ะ ทีนี้เรามาทำงาน
อันนี้มีอยู่แล้วใช่ไหม
กับตัวประกาศยังไง เรามาทำงานกับตัวประกาศอย่างนี้ เมื่อกี้เราใส่โค้ดไปก็คือมีหัวข้อ แล้วก็มีข้อความประกาศ แล้วก็อีเมล 3 อย่างเนาะ อะไรที่เราแทนโค้ดลงไป ตอนทำ iMacro อ่ะ ให้เราเขาเรียกว่าอะไร ให้เราใส่โค้ดหลอกลงไปนะคะ เริ่มกันเลยวิธีการเริ่มทำยังไง เนี่ยเนาะ ให้กดที่คำว่า rec นะคะ เสร็จคำว่า rec ให้กด record กด record มีหน้าต่างดีดขึ้นมาให้คลิก no นะคะ ไม่ หัวข้อประกาศโค้ดหลอกที่เราใส่ก็คือ AZ1 ถูกไหม แต่เดี๋ยวจะแนะนำนิดนึง เวลาที่ Record iMacro หน้าไหนอยู่ อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อย่าไปกดแท็บอื่นนะคะ ทำหน้านี้ให้เรียบร้อย เพราะเวลาเราไปกดเปลี่ยนหน้านั้นหน้านี้ส่วนมากมันจะ error line ทีเนี้ยต้องกลับมาแก้ไขโค้ดอีก ถ้าเราไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ไม่ใช่อะไรที่วุ่นวายกับโค้ด HTML อ่ะ มันจะวุ่นวายมากเลย ก็คือสิ่งที่ทำก็คือแค่อยู่หน้าที่เราทำงานอยู่ ทีนี้สถานที่หน้าโลตัสเดชอุดม ก็พิมพ์ หน้าโลตัส หน้าโลตัสเดช ส่วนข้อความนุ้ยใส่เป็นโค้ด BZ2 ผิด ลืมเปลี่ยนภาษา BZ2 ส่วนราคา ราคาขายราคา 899 พิมพ์ อีเมลนุ้ยใส่เป็นโค้ดหลอกก็คือ CZ3 รหัสยืนยันไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวเราใส่ตอนที่เราจะโพสต์จริง ส่วนไฟล์เนี่ยค่ะ ให้เราไป browse หา ไฟล์นะคะ จะอยู่ใน iMacro จริงๆ iMacro มี Data Source Download แล้วก็ Macro สิ่งที่เราต้องทำก็คือ สร้าง new folder ขึ้นมา แล้วก็ให้ชื่อว่า Photo หรือ Pic ค่ะ ตอนนี้เนาะเราทำเรียบร้อยแล้ว เราเอามาใส่ตรง Photo เปิดเข้ามา ภาพขายบันได บันไดไม่มีแอร์แล้วกัน ใส่แทนแอร์เนาะหัว Open ค่ะ พอ Open เสร็จ ยังไม่ต้องลงประกาศนะคะ แค่ใส่รูปแล้วก็กด Stop ค่ะ ทีนี้ไฟล์ที่ได้ก็จะเป็น current.iim สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยก็คือ rename เปลี่ยนมัน เพราะถ้าไม่เปลี่ยนไฟล์ที่เราทำใหม่มันจะโดนทับซ้อนไปเลย เมื่อกี้เราใส่คำว่า te test test bb test bb 1แล้วกัน แล้วก็ rename เสร็จลอง play ดูว่าสามารถทำได้ไหมplay เห็นไหมคะ มาหมดไหม AZ1 BZ2 มาครบเนาะ ทีนี้ถ้าเว็บนี้ได้แล้วปิดไป เว็บที่2ค่ะ เว็บที่2กดเล็ก เล็กเสร็จ record record ตอบไม่ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือแฟชั่น หมวดหมู่ สินค้าเราเป็นหมวดหมู่ไหน จิวเวลรี่แล้วกัน เราต้องการที่จะขาย เราอยู่ภาคไหนอะกำแพงเพชรแล้วกัน หัวข้อประกาศไม่ลืมใช่ไหมคะ ให้ใส่โค้ดหลอก โค้ดหลอกก็คือ AZ1 รายละเอียดประกาศ BZ2 ราคา 899 ส่วนจำนวนวันหมดอายุให้เลือกวันที่ยาวที่สุดไกลที่สุดเลยนะคะ ลงไปค่ะ เวลาไป browse หารูปเหมือนเดิมมาที่ iMacro แล้วก็เลือก Photo จิ้มลงไป Open ค่ะ จะได้ไฟล์แล้ว ชื่อของเรานะคะ เราชื่ออะไร ชื่อในวงการขายของ ชื่ออะไรเราก็ใส่ไปค่ะ Beauty หรือ กวง เฮียกวง เฮียกวงก็เราชื่อเฮียกวง ก็ใส่ไปเฮียกวง เบอร์โทรอะไร เบอร์โทร 0847153444 โอเค เราก็ใส่ลงไป เมลเป็น โค้ดหลอกก็คือ CZ3 ที่อยู่ที่ติดต่อเนาะ หน้าโลตัส หน้าโลตัสเดชอุดม หน้าโลตัสเดชอุดม password ถ้าเราไม่ใช่สมาชิกนะคะ มันจะให้ใส่ password สำหรับแก้ไขประกาศ ใส่อะไรก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 อ้าว ไม่ได้ ภาษาไทย 1 2 3 4 5 6 7 ไม่ต้องจำรหัสนะคะ เพราะว่าเราจะโพสต์ทิ้งเลย เราไม่กลับมาแก้ไขหรือเลื่อน เราจะโพสต์ทิ้ง ทีนี้ พอใส่หมดแล้วเนาะ บันทึก ถ้าบันทึกประกาศมันจะประกาศออกเลย แต่ตอนนี้เรายังไม่เรียบร้อย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ stop ค่ะ stop แล้ว rename พอ rename เสร็จนะคะ ใส่ชื่อเลยค่ะ T test test bb 2 test bb 2 rename ทีนี้ลอง test ดูซิว่า test bb 2น่ะ play ได้ไหม มาที่ play แล้วก็กด play ค่ะ เขียวๆอยู่นี่กำลัง run อยู่นะคะ เขาก็จะ play เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว พอเขียวๆหายไปเป็นหน้าไม่มีอะไรวิ่งก็คือมาหมดเลยใช่ไหมคะที่เราใส่ พอทำหน้านี้เสร็จปิดค่ะ พอหน้าที่3สิ่งที่ทำคือเหมือนเดิม record record เสร็จเลือกหมวดหมู่ ต่อไป หมวดหมู่เครื่องเกมพกพา ใครเป็นหมวดหมู่อะไรก็เลือกตามที่เป็นสินค้าของเรานะคะ พอต่อไปเลือกลงมาฟืดฟืดแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ระบุเราเป็นคนขายเลขที่บัตรประชาชน 1 2 3 441 1 2 3 4 4 1 มันต้องกี่ตัว 13 ตัวใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เลขประจำตัว 13 หลัก ทีนี้ชื่อผู้ลงประกาศเมื่อกี้เฮียกวงเฮียกวงก็เฮียกวงทั้งหมด เฮียกวง เฮียกวงเสร็จหัวข้อประกาศไม่ลืมเนาะใส่โค้ดหลอก โค้ดหลอกที่เราใส่ไปหัวข้อประกาศคือ AZ1 รายละเอียดประกาศ ตรงนี้จะเป็นข้อความนะคะ จะเขียนอะไรก็แล้วแต่คือแต่ความหมายมันคือรายละเอียดนะคะ AZ1 รายละเอียดประกาศก็คือ BZ2 พอใส่ BZ2 เสร็จแล้วก็มา browse หารูปนะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปมือถือ 084 อะไรก็ใส่ไปใส่อีเมลเรามีเป็นโค้ดหลอกอยู่แล้วก็เป็น CZ3 keyword ที่เราจะใส่เมื่อกี้ขายเกมเกม GAME เกม รหัสประกาศใส่ไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 รหัสยืนยันประกาศอีกครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 พอเสร็จแล้วเบอร์บ้าน 0 อะไรใส่ไป ใส่เบอร์บ้านยี่ห้อ KK รุ่น KK1 ถ้าใครไม่มีอะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้าใส่ก็มั่วๆใส่ไปก็ได้ราคา 1,890 อย่างเงี้ย ประเภทของเป็นของมือใหม่ วิธีการส่งสินค้า นัดพบเพื่อรับของหรืออะไรเราก็เลือกไป เว็บไซต์ เว็บเราเป็นอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ w w w Easy Selling at Home อะไรก็ว่าไปที่อยู่หน้าโลตัส หน้าโลตัสเดชอุดม เสร็จแล้วเราก็ stop เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเปลี่ยน rename เป็น test bb 3 test bb 3 test bb 3เสร็จ rename เดี๋ยวมาลองดูซิว่า play ได้ไหมที่ทำมา error ไหมหรือว่าใช้ได้ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าหน้าต่างซ้ายเขียวๆเมื่อกี้คือรันอยู่ เสร็จพอเขียวๆที่มันวิ่งอยู่หายไป ก็เห็นว่าเราเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ 1 2 3 เว็บเรียบร้อย ถ้าเราจะมากด test ทีละเว็บ ก็ยากเนาะ คงนิ้วล็อกอะทำเป็น mix เอา3เว็บมา mix ในอันเดียว ทำยังไง วิธีการทำ mix นะคะ เปิดหน้าใหม่ๆขึ้นมาเลยค่ะ เปิดหน้าใหม่ๆขึ้นมา New tab สิ่งที่เราทำ mix นะคะ แค่กด Record เท่านั้นค่ะ Record ดีหน้าต่างขึ้นมาตอบไม่ แล้วก็ Stop แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืม rename เราก็บอกเลยว่าเราเป็น mix ก็คือรวม test bb รวม test bb แล้วก็ rename ทีนี้เราจะเอา test bb 1 test bb 2 test bb 3มาใส่ใน mix เราทำยังไง สิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือ คลิกขวาที่ mix แล้วก็มา edit iMacro นะคะ Ctrl A แล้วก็ลบทั้งหมดนะคะ ยังไม่ต้องปิดหน้าต่าง mix นะคะ ให้มาที่ test macro ให้มาที่ test bb 1คลิกขวา edit พอ edit Ctrl A เลือกทั้งหมด คลิกขวา copy พอ copy เสร็จนะคะ ให้ปิดหน้าต่างเลยเพื่อไม่ให้มั่วกับคนอื่น ทีนี้อันนี้เป็นหน้าต่างของ การ mix แล้ว Ctrl V เลยค่ะ วางเสร็จเคาะ3ครั้งค่ะ 1 2 3 เสร็จแล้วยังไม่ต้องปิด mix นะคะ ให้มาที่ test bb 2คลิกขวา edit iMacro Ctrl A Copy Copy เสร็จปิดทันทีค่ะ จะได้ไม่มั่วกับคนอื่น แล้วก็ Ctrl V วางลงไป เคาะ3ครั้ง 1 2 3 เคาะ Enter 3ครั้ง เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องปิด mix มาที่ test bb 3แล้วก็ Open Ctrl A เลือกทั้งหมดนะคะ Copy แล้วก็ปิด แล้วก็มาที่ Mix Ctrl V พอก๊อปมาหมดทั้ง3เว็บแล้วนะคะ เราก็มาทำการแก้ไขอย่างอื่นต่อไป ทีนี้แต่สมมุติว่าเราทำมา 20 เว็บ เราก็ทำทั้ง 20 เว็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ Copy Code มาวางใน Mix ให้หมดเลยทั้ง 20 เว็บ แล้วสิ่งที่ต้องทำข้อแรกเลยก็คือ ลบเวอร์ชัน build ออกให้หมดทุกเว็บค่ะ ตอนนี้ทำ3เว็บ ทุกเว็บจะมีเวอร์ชัน build อยู่หัวสุดให้ลบออกให้หมด ทีนี้ข้อ2ที่ต้องทำก็คือไปจิ้มโค้ด มาใส่ เดี๋ยวนะ โค้ด
ผม
ไหนอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวตอนนี้เรานึกไม่ออกว่าเราเอาโค้ดไว้ที่ไหน เดี๋ยวเราจะจบวิดีโอนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำอีกวิดีโอเพื่อแก้ไข mix โดยตรงดีกว่าค่ะ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอที่2เป็นการทำ mix โดย